เฮ้ยบอส เอ่อ
ฮ่า
ขอคุยด้วยหน่อยสิ
มีอะไร
ทั้งนายและฉันก็รู้ว่ามิมซี่จะโผล่มาแค่ตอนเธอต้องการบางอย่างยายแน่มันตัวปัญหา และใครจะรู้ว่ารอบนี้ยายนั่นจะไปก่อเรื่องกับปีศาจตัวไหนมาอีก
ไม่มีอะไรที่ฉันจัดการไม่ได้ไม่ต้องห่วง Husk มีพวกสติดีที่ไหนที่กล้ามายุ่งกับฉัน
ก่อนนะ นายหายไปพักใหญ่ แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าหายไปทำไม
และไม่จำเป็นต้องรู้ไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาหนักหัวปุกปุยของนายหรอก
เฮ้ย แต่ไม่ใช่ของวิญญาณของฉันจริง แต่ฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ
<laughs> นายเป็นสิฮ่าฮ่า
กล้าพูดนะสำหรับคนมีปลอกคอเหมือนกัน
เออนายว่าไงนะ
เฮ้ยอุ้มบ่าเอ้ย จะมีอะไรฉันเหรอ
ถ้านายกล้าพูดแบบนั้นอีกฉันจะเชกวิญญาณของนายซะและกระจายเสียงกรีดร้องของนายให้ผู้เวรตะไลที่กล้ายามฉันทุกตัวให้ได้ฟังซะ
เข้าใจแล้ว
ดีมาก ฮ่าฮ่าสนุกดีเพื่อนยากชอบคุยแบบนี้จังเลย ไม่ที่รักฉันจัดการเอง ได้เวลาเตือนทุกคนว่าทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ นี่เป็นคำเตือนแก่ทุกคนว่าพวกแกอย่ามายุ่งกับปีศาจวิทยุ <laughs> ฉันจะกลืนกินพวกแกทีละคนได้หมดเลย โอ้ ฉันไม่ได้ปลดปล่อยแบบนี้มันนานแล้ว